กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูง โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และสถาบันการเงิน ในการดำเนินงานขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดเป้าหมายอำเภอละ 1 หมู่บ้าน วันที่ 5 มกราคม 2566 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโครงการ และแจ้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้าน สินค้าเกษตร และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูง ให้กับเกษตรอำเภอ 22 แห่ง วันที่ 31 มกราคม 2566 อำเภอขุขันธ์จัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ และได้คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย ได้แก่บ้านมะขามหมู่ 2 ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านมะขามหมู่ 2 มีพื้นที่ทั้งหมด 3,076 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 2,703 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 87.87 จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 202 ครัวเรือน เป็นครัวเรือนเกษตรกร 178 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 88.12 ของครัวเรือนทั้งหมด แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรได้แก่ คลองส่งน้ำบ้านมะขาม สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ข้าว วันที่ 10 มีนาคม 2566 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอขุขันธ์ คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดเวทีชุมชน ในการทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน วิเคราะห์ปัญหาความต้องการ และได้จัดทำโครงการ กิจกรรม ภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน แผนธุรกิจรายสินค้า สินค้าหลักที่คัดเลือกได้แก่ข้าว และมีการจัดทำโครงการพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และแปรรูปข้าวอินทรีย์ กิจกรรมย่อยในการพัฒนากระบวนการผลิต มีความจำเป็นและต้องการวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ เครื่องจักรในการผลิตข้าวอินทรีย์ เครื่องซีลสุญญากาศ กล่องบรรจุภัณฑ์ ถุงบรรจุภัณฑ์ โลโก้ผลิตภัณฑ์ เครื่องอัดเมล็ดปุ๋ย กระสอบปุ๋ย โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาดังนี้ เพื่อพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐาน และการแปรรูปข้าวอินทรีย์ ส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์แปลงใหญ่ตำบลปราสาท มีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดการพัฒนาคุณภาพของผลผลิตให้ได้มาตรฐาน ทั้งนี้การจัดทำโครงการกิจกรรมดังกล่าว จะถูกบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัด แผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านต่อไป